สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาให้อาหารว่างสำหรับ ไก่งวงไก่บ้านไก่ต๊อกนะครับอันนี้ก็จะเป็นชมพู่นะครับปลูกที่บ้านนะครับแต่ว่า อ่ามัน หล่นลงมานะครับก็เลยเก็บมาให้ไก่กินแบบนี้นะครับ ก็เป็นอาหารว่างนะครับ ก็หนึ่งนะครับช่วยลดต้นทุนของเรานะครับสองนะครับลดความเครียดของไก่นะครับสามก็เป็นการกำจัดชมพู่ที่เราไม่ต้องการแล้วนะครับเอามาให้ไก่กินแบบนี้ก็เป็นการ ใช้ประโยชน์ <laughs> ได้อย่างคุ้มค่านะครับกับสิ่งที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ นี่ครับไก่งวงเขากินดีนะครับสำหรับชมพู่นะครับแป๊บเดียวจะหมดแล้วนะครับเอามาเทหนึ่งกระสอบนะครับก่อนทำคลิป นะครับก็ตอนนี้จะหมดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็ลอง เอาไปใช้ดูนะครับสำหรับ นะครับ ครับสำหรับ การลดต้นทุนนะครับการใช้ ประโยชน์จากสิ่งของที่มีอยู่นะครับก็เป็นผลไม้นะครับปกติถ้าเป็นเนี่ยผมก็จะปลูกไอ้พวก มะม่วงนะครับมะม่วงแก้วนะครับถ้าสุกก็จะหล่นลงมาให้ไก่กินนะครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นตะขบนะครับ ครับต้นตะขบด้านหลังก็จะเป็นมะม่วงนะครับเดี๋ยวพาไป นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะครับฝั่งนี้มีต้นมะม่วงต้นตะขบนะครับสำหรับให้ไก่กินนะครับช่วย ลดต้นทุนแล้วก็ช่วยลดความเครียดช่วยลดความเครียดของไก่นะครับ นี่ครับไก่เขากินดีนะครับสำหรับชมพู่นะครับ <laughs> เราไม่ได้กินแล้วนะครับคนไม่ได้กินนะครับเอามาให้ไก่แบบนี้นะครับก็ ถือว่าใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่านะครับ ไก่เขาชอบนะครับชมพู่ก็จะมีรสหวานนะครับแล้วก็ มีน้ำเยอะนะครับในชมพู่นะครับก็จะช่วยลดความเครียดนะครับช่วยคลายร้อนให้ไก่ได้นะครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นหน้าร้อนนะครับอย่างเป็นทางการเลยนะครับร้อนมากนะครับในเวลากลางวันนะครับก็สามารถหาผลไม้สุกมาให้ไก่กินไม่ว่าจะเป็น มะละกอสุกมะม่วงสุกอย่างนี้นะครับแล้วก็ชมพู่แตงโมอะไรก็ได้นะครับกล้วยก็ได้นะครับ ก็หรือต้นกล้วยนะครับกล้วยสุกต้นกล้วยอย่างนี้ก็สามารถให้ไก่ได้นะครับ นี่ครับก็ลองเอา เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับไปใช้ดูนะครับก็จะช่วย สำหรับฟาร์มเล็กๆได้นะครับ นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามที่ ใต้คลิปให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ